ปฏิทินข่าวประจำสัปดาห์นี้นะครับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว.ขยายเวลาโครงการส่งเสริมความรู้ด้านบริหารความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนที่ SME นะครับสำหรับในการทำการค้าระหว่างประเทศนะครับซึ่งก็มีการขยายออกไปจนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนี้นะครับโดยโครงการนี้จะเป็นการอบรมสัมมนาออนไลน์ที่จะอำนวยความสะดวกให้กับ SME ที่จะมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับมาให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการให้พร้อมรับมือในการนำเข้าและส่งออกในช่วงวิกฤตการณ์ค่าเงินที่มีการผันผวนไม่แน่นอนและยังช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้ความรู้เพิ่มความเข้าใจแล้วก็ทดลองทำและได้ลงมือปฏิบัติจริงนะครับแบบไม่มีค่าใช้จ่ายโดยผู้เชี่ยวชาญด้านบริหารการเงินและผู้ประกอบการการอบรมสัมมนาออนไลน์นะครับในครั้งนี้จะมี 2 แบบให้เลือกก็คือแบบที่ 1 การอบรมผ่าน Facebook Live หรือ e-learning นะครับก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสามารถที่จะอบรมทางออนไลน์ได้ตามสะดวกนะครับถ้าผู้ประกอบการไหนที่สนใจนะครับสามารถติดตามรายละเอียดและลงทะเบียนเข้าร่วมการอบรมสัมมนาออนไลน์นี้นะครับหรือ e-learning แบบฟรีๆเนี่ยได้ที่ www.exim.go.th หรือสอบถามข้อมูลไปที่ศูนย์ความเป็นเลิศด้านการค้า EXAC นะครับ EXAC นะครับธนาคารเพื่อการส่งออกและการนำเข้าแห่งประเทศไทย Exim Bank นั่นเองก็ลองสอบถามรายละเอียดไปดูนะครับมิวเซียมสยามนะครับต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะครับด้วยการเปิดตัวบัตร Thailand Museum Pass โฉมใหม่นะครับบัตรเดียวพ่วงโปรโมชั่นสุดแรงสุดคุ้มรับปีวัวทองภายใต้แคมเปญ TMP Chinese New Year 2021 นะครับมอบสิทธิประโยชน์ให้กับคนที่รักการท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์มากมายเลยทีเดียวพร้อมกับไฮไลท์และส่วนลดร้านอาหารเครื่องดื่มของที่ระลึกตามแหล่งเรียนรู้ในพิพิธภัณฑ์แบบจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวบัตรเดียวเนี่ยเพียงแค่ 299 บาทสามารถเที่ยวพิพิธภัณฑ์ได้ถึง 66 แห่งทั่วประเทศอายุการใช้งาน 1 ปีเต็มเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจบัตร Thailand Museum Pass เที่ยวเทศกาลตรุษจีนนี้นะครับในแคมเปญ TMP Chinese New Year 2021 สามารถติดตามรายละเอียดได้ทาง Facebook Page ของ Thailand Museum Pass Application Museum Thailand หรือสอบถามไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้นั่นเองครับและในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตาม Weekend Journey นะครับแน่นอนนะครับว่าเรื่องราวที่เรานำมาเล่าให้คุณได้ฟังคุณก็จะเห็นเป็นตัวอย่างแล้วนะครับว่าความยั่งยืนเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ในรอบๆตัวเราทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องของการเป็นมิตรต่อคนการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับว่าถ้าคุณเจอเรื่องราวดีๆแบบนี้เนี่ยอย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับคุณสามารถที่จะส่งมาให้ทาง Weekend Journey ของเราเนี่ยเพื่อที่จะเป็นสื่อกลางในการขยายบอกต่อกันนะครับในวงกว้างมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่คุณได้ทำอยู่หรือเป็นปฏิทินข่าวต่างๆในเรื่องราวเกี่ยวกับความยั่งยืนนั่นเองวันนี้ลาคุณไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ